ข้าพเจ้าทราบข่าวพระราชโอรสประสูติจึงเข้ามาเยี่ยม
ขอบใจมากท่านอสิตดาบส เออแน่ ท่านอสิตดาบส ท่านเป็นที่เคารพนับถือของราชสกุลสากยะเรามาช้านาน ท่านช่วยตรวจดูลักษณะของลูกเราทีเถอะ ว่าเป็นประการใด บรรดาประยุรญาติของเราจะได้ร่วมฟังด้วย
มหาบพิตรวางพระราชโอรสไว้ในพระอู่ก่อนเถิด ข้าพเจ้าจะได้ดูถนัด พระกุมารนี้มีลักษณะถูกต้องตามตำรามหาบุรุษทุกประการ เท่าที่เราเคยเห็นมาก็ไม่มีผู้ใดมีลักษณะเพียบพร้อมอย่างนี้
ฮะ ท่านอสิตดาบส
ข้าพเจ้าตรวจดูลักษณะของพระราชโอรสแล้ว ขอทำนายว่า พระราชโอรสเมื่อเจริญวัยถ้าอยู่ครองเพศฆราวาสก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกในโลก เฮ้ยแต่น่าเสียดาย
น่าเสียดายอะไรเหรอท่านอสิตดาบส
น่าเสียดายที่ข้าพเจ้าไม่สามารถมีอายุยืนยาวอยู่จนได้ทันเห็นมหาบุรุษพระองค์นี้
ลูกของเรา ภายภาคหน้าจะต้องเป็นมหาบุรุษ มีอานุภาพยิ่งใหญ่กว่าผู้ใดทั้งหมด